ก็สวัสดีเพื่อนนะครับอยู่กับผมจอร์จในช่อง โซโล่สล๊อต นะฮะก่อนรับชมคลิปเพื่อนกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้เราเล่นเกม Heist For The Golden Nuggets นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันผมเอาทุนมาที่ 30,000 นะครับเพื่อนๆซื้อฟิวเจอร์ครับเกมนี้ ผมเคยเล่นไปแบบค่อนข้างที่จะหลายรอบแล้วเหมือนกัน มา เริ่มเลย ในเกมมันต้องสุ่มนะ สุ่มเงินสุ่มก้อนทองก่อน อันดับแรกโหน้อยป่ะ แล้วก็ต้องมาสุ่มตัวนะที่เป็น อากาศจับนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนถ้าตัวนั้นลงมาเยอะมันก็จะเอามูลค่าของก้อนทองเนี่ยไปใส่ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ 7,000 โอเค ดูดีอยู่ โอ้ไม่มาเลยว่ะ โอ้โฮพี่หนวดนี่มาเยอะนะมาบ่อยนะพี่หนวดเนี่ย เฮ้ยมันก็หนวดทุกคนนี่หว่า <chuckles> โอเคครับ ทุนนะไม้แรกครับ
Like stealing candy from a baby.
ทุนประมาณ 5,000 เราซ้ำเลย
Strike it rich.
<clears throat> รอบนี้เหมือนจะได้เยอะหน่อย 1,900 โอเคเยอะกว่ารอบที่แล้ว โอ้โฮตัวนี้แบบดีเปล่าวะ ผมไม่ดีแล้วแบบเนี้ย เออไม่ดีแล้ว โอ้โฮถ้าไม่มาสัก6-7ตัวนี่ก็เจ๊งอะ ดิ โอ้โฮไม่ครับมันออกแค่ตัวเดียวเอง โอ้โฮแม่งเกลือจัด โอ้โฮหนักเลยทีนี้ 4,000
Like stealing candy from a baby.
หมด แถวบ้านเรียกว่าหมดดาก 30,000 ไม่อยู่อีกแล้วเหรอ
Strike it rich.
น้อยครับรอบนี้ เฮ้ยไม่น้อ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 ย เออ สวย
Steal the nugget.
5,900 โอ้โฮดูดิตัวนี้แม่งโคตรเยอะ
Steal the nugget. Steal the nugget.
โอ้โฮดูดิ ตัวนี้มาโคตรเยอะอะโอ้โฮ 7อันน่ะ7 2 14 14,000อะ กระดานเนี้ย แต่เราไม่ได้ไง ได้มา 13,000
Like stealing candy from a baby.
เท่าทุนเลยว่ะ ต่อ
Strike it rich.
โอ้โฮ ตุยแม่งก้อนทองโคตรน้อย เรียบร้อย เฮ้ย ตัวเนี้ยออกเยอะ รอบแล้วอะ จบ 5,500
Like stealing candy from a baby.
รู้สึกว่าเหมือนเรายิ่งซื้อยิ่งเจ๊ง <coughs> ยิ่งซื้อยิ่งเจ๊ง เล่นก็มีแต่โดน สงสัยต้องได้เติมเพิ่มอีกแล้วแม่ง เฮ้ย เฮ้ย เข้าเหอะ โอ้โหดิ 2,000 1,800 แม่ง โอเคครับ 45,000 เดี๋ยวผมไปเติมมาเพิ่มนะผมซื้อเลยอะ โอเคครับเพื่อนครับ รอแป๊บครับ
A few moments later.
มาเพื่อนครับ เดี๋ยวซื้อเลย น้อย
Strike it rich.
เฮ้ย 1,800 โอเค โอ้โห ถ้าหลักร้อยหมดนี่เครียดนะเนี่ย ตัวเดิม เออ มาเกิน 3 อันเนี่ย สุด ยอดเพื่อน
Steal the nugget.
กระดานนี้ 10,000 ครับ โอเค 16,000 23,000 29,000 โอ้ย เจ๊งวะเนี่ย 30,000 แม่ง เจ๊งแม่งทุก
Like stealing candy from a baby.
ไม้ซื้อ 45,000 ได้ 30,000 โอเค ยอมมึงแล้วเพื่อน 30,000 ไม่ซื้อแล้ว มานี่ดิ ซื้อมีแต่เจ๊ง ผมเจอของจริง โอ้ย แถวกลางไม่มา เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ ลง เอ
Strike it rich.
อไม้300,000กดทีสุดท้ายเหลือ550ฮะ เฮ้ย มาดิ โอ้โฮ 24,000มาเพื่อน 6,000เป็น 30,000 60,000
Steal the nugget.
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว เฮ้ย เลิก อุ๊ยเพื่อนไม่คิดนะเหลือทีสุดท้ายผมกดแล้วผมจะได้เข้าจริงๆอะ 60,000
Steal the nugget.
อือ อุ๊ยถ้าเต็มจอได้เป็นแสนนะเนี่ย ไม้3,000แตก300,000ได้เปล่าเพื่อน โอ้โฮถ้าได้ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าผมแบบล่ำซำจัดอะแม่ง เหลือกี่ที2ทีครับ โอ้โฮ40,000บ้าไปแล้วเพื่อนขอเหอะขออีกสัก3ตัวมา โอ้โฮได้ตัวเดียว 140,000อะเออ ถ้าพูดถึงถ้าเราซื้อเราก็เจ๊งนะแต่ตอนนี้คือเราได้เข้าฟรีไงแม่งเป็นของฟรีที่แม่งแจกไง โอ้โฮแตกมาได้170,000ครับเพื่อนครับ 177,300นะจบไปครับเพื่อนครับกำไรไป100,000นะเท่ากับว่าเราเติมไปประมาณ70,000กว่าเนี่ย
Like stealing candy from a baby.
โอเคครับกำไรผมได้100,000เต็มๆอะ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อนครับโอ้โฮขอบคุณมากที่รับชมจนถึงตอนนี้ฝากกดไลก์ให้ด้วย เลิก